สั้นบอกว่าการบริหารเวลาเนี่ย บริหารยังไงบริหารเวลาปกติก็บริหารโดยการมี กำหนดเวลาแล้วเสร็จของงาน ถ้าไม่แล้วเสร็จก็มีค่าปรับไอ้นี่เป็นการบริหารเวลาใช่ไหม ทีนี้ไอเดียหลังๆเนี่ยเขามี การบริหารเวลาเพิ่มเติมซึ่งเขาบอกว่า จะมีประสิทธิภาพดีกว่าด้วยก็คือว่า ถ้าผู้ออกแบบเมื่อถึงเวลาแล้วออกแบบไม่เสร็จ ก็ปรับ นี่ก็ วิธีการบริหารเวลาดั้งเดิม แล้วถ้าเสร็จก่อนนะ เสร็จก่อนกำหนดนะ เสร็จก่อนกำหนดสัญญาหลายสัญญาเนี่ยเขาให้เงินโบนัส ทีนี้ สัญญาที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่เอาหลักการนี้ไปใช้นะก็เป็นโครงการทำสนามกีฬาโอลิมปิกที่ลอนดอน เป็นสัญญา NEC ก็ New Construction New Engineering Contract รัฐบาลอังกฤษต้องจ่ายเงินโบนัส2ปีติดต่อกันปีแรก30กว่าล้านปอนด์ปีที่2 50กว่าล้านปอนด์ แต่โครงการโอลิมปิกประสบความสำเร็จยอดเยี่ยม แล้วก็มีการเอาไอเดียเรื่องเงินโบนัสเนี่ยมาใช้เรื่อย มาใช้ตามสัญญาต่างๆสัญญาฉบับนี้เอาไอเดีย นี้มาใช้ โดย AIA ก็ไม่มี RIBA ก็ไม่มีใช้ยังไงใช้บอกว่า ถ้าผู้ออกแบบ ไม่เสร็จตามที่กำหนดไว้เนี่ย สมมติเสียค่าปรับวันละ 0.1% ของค่าจ้างตามสัญญา แต่ถ้าเสร็จก่อน ได้ในอัตราเดียวกัน เงื่อนไขเดียวกันนี่นอกจากแสดงว่าเป็น ความเป็นธรรมของคู่สัญญา ถ้าเกินคุณผมเสียค่าปรับคุณถ้าผมเสร็จก่อนผมได้อันนี้ก็เป็นธรรม เป็นธรรมทั้งจำนวนเงินทั้งเงื่อนไข ซึ่งสัญญาต่างประเทศณขณะนี้เขาไม่มีสำหรับสัญญาจ้างออกแบบแต่มีในสัญญาจ้างก่อสร้างแล้วก็เอาไอเดียนี้มาใช้ทีนี้ ส่วนที่อาจารย์ณรงค์อยากจะให้ คุยอีกสักเรื่องหนึ่งเพราะว่าคุยเรื่องเดียวใจจริงผมมี อยากมีหลายเรื่องที่อยากจะคุยแต่อีกเรื่องเดียวเพราะเวลามันจะหมดแล้วก็คือว่า ความรับผิดของผู้ออกแบบเนี่ย ควรจะเป็นยังไงแต่เดิมเราฝรั่งก็เขียน แล้วเราก็เขียนตามมาก็คือบอกว่า ผู้ออกแบบรับผิด ไม่เกินค่าจ้าง ออกแบบ บางสัญญาเขียนไปขนาดนี้ด้วยว่า ผู้ออกแบบรับผิดไม่เกินค่าจ้างออกแบบที่ได้รับแล้ว สมมุติว่าได้รับมาแล้ว1 ล้านก็รับผิดแค่นั้น สัญญายังไม่เสร็จนี่ได้พอสัญญาเสร็จทั้งหมด สมมุติว่า5 ล้านได้รับทั้ง5 ล้าน ก็รับผิดไม่เกิน5 ล้าน กรณีแบบนี้ เวลา แบบผิดพลาดเนี่ย ซึ่งมันเกิดขึ้นเยอะนะ แบบผิดพลาดแล้วเจ้าของเขาเสียหายมากกว่าค่าแบบเนี่ย เขาก็เสียหายเยอะที่มันจะเกิด มันจนทำให้เกิดไอ้การประกันภัยวิชาชีพ ทีนี้ที่จะยกขึ้นมาหารือเนี่ยมีการคุยกันมาหลายครั้งแล้ว ผู้ออกแบบควรรับผิดมากน้อยแค่ไหน คือ ไอ้สัญญาของต่างประเทศเขาก็จะพยายามจะขยายนะ แต่เดิมเนี่ยรับผิดไม่เกินจำนวนค่าจ้างออกแบบ หรือไม่เกินจำนวนค่าจ้างออกแบบที่ได้รับแล้ว ต่อมาก็จะมีพัฒนาว่าไม่เกินค่าจ้าง ไม่เกินวงเงินจำกัดความรับผิด ของ ประกันภัยวิชาชีพ ส่วนว่าประกันภัยวิชาชีพจะกำหนดจำนวนเงินจำกัดความรับผิดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ รายละเอียดของสัญญาจะกำหนดไว้ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเท่าที่เห็นก็30 ล้านบาท 30 ล้านบาทเสียค่าเบี้ยประมาณ 160,000 150,000 บวก VAT บวกอากรก็ 160,000 กว่าบาทนะ แล้วก็ให้ผู้ว่าจ้าง เป็นคนจ่ายด้วย เท่ากับผู้ออกแบบไม่ต้องจ่ายอะไรเลยใช่ไหมอันนี้ทีนี้ความเห็นบางความเห็นก็ ประกันภัยวิชาชีพไม่ค่อยคุ้นอ่ะ ไม่อยาก แล้วอยากจะเอาเหมือนเดิมคือรับผิดไม่เกินจำนวนค่าจ้างออกแบบ บางเจ้าก็อยากจะเอาถึงขนาดว่ารับผิดไม่เกินจำนวนค่าจ้างออกแบบที่ได้รับแล้วถ้าได้รับแล้ว 500,000 ก็รับผิดแค่นั้น อะไรทำนองเนี้ย ก็อยากจะยกขึ้นมาเป็นกรณี หารือกัน <laughs> ว่าตามที่อาจารย์ณรงค์อยากจะให้หารืออีกสักเรื่องหนึ่ง ไม่ทราบท่านใดมีความเห็นยังไงครับ เชิญเลยครับ
เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงแล้วกันนะว่า ที่ สัญญาจ้างออกแบบเนี่ยอยากให้ทำเป็นเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย โอเคมันสำหรับโครงการขนาดเล็กขนาดกลางนะฮะขนาดใหญ่เนี่ยเขาคงมี format ของเขา แต่ว่าปัจจุบันการทำงานของเราเนี่ยจะเห็นได้ว่า ภาษา กฎหมาย เริ่มเข้ามามีบทบาทเยอะมากขึ้น แล้วก็คนที่มาสัมผัสกับเราในการบริหารโครงการหรือทำโครงการเนี่ย เริ่มไม่ใช่เจ้าของเงินโดยตรง ที่ลงมานั่งคุยตรวจแบบดูอะไรต่างๆเนี่ยความสัมพันธ์มันเริ่มผ่าน ทีมงานของเขาหรือเจ้าหน้าที่ของเขาหรือพนักงานของเขามากขึ้น ซึ่งทุกคนก็จะต้อง ทำตามหน้าที่เขาก็คือว่าต้อง exercise ความรู้ exercise สิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับเจ้าของโครงการมากขึ้น เพราะฉะนั้น ไอการทำสัญญาต่อไปเนี่ยคือเหมือนกับเราต้องอ่านทุกตัวเลย แล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ เมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีแต่หาคนรับผิดชอบไม่ใช่แบบ ก็แก้กันไปอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นประเด็นใหม่ที่จะมีความสำคัญที่เราให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นก็คือเรื่องของประกันภัยวิชาชีพ ซึ่งคิดว่าคงเป็นเรื่องที่ต่อไปเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกแล้วที่จะ ต้องคิดเรื่องนี้นะฮะหรือคิดเรื่องค่าใช้จ่าย ในสิ่งที่เกี่ยวกับประกันภัยวิชาชีพเข้ามามีบทบาท ซึ่ง ในเนื้อหาของมันเองเนี่ยวันนี้ก็ทางชมรมก็มีหนังสือมาแนะนำแต่คงเป็นเซสชั่นที่ต่อไปในเรื่องของประกันภัยวิชาชีพเนี่ย ที่จะเป็นประโยชน์กับพวกเราจริงๆเนี่ยก็คงจะอาจจะมีเรื่องของการจัด หัวข้อเพื่อพูดคุยอะไรต่างๆได้นะฮะซึ่งก็ไม่แน่อาจจะเป็น หัวข้อวิชาการในงานสถาปนิกหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่ทาง พี่ชำนาญหรือทางชมรมเองเนี่ยก็ยินดี <laughs> ทางนายกบอกว่าจัดมาเลยครับ หาไว้จัดเวลาให้ได้ คือคิดว่ามันเป็นเรื่องหนีไม่พ้นแล้วเราจะเห็นได้ว่าข่าวทุกวันนี้ถึงเวลาเขาก็ถามใครรับผิดชอบนักข่าวเองมันก็ รู้สึกละเอียดกว่าเราอีกนะไปหาข้อมูลเสาะแสวงหาแล้วก็ประเด็นว่าใครต้องรับผิดชอบเนี่ยเริ่มเป็นเรื่องจำเป็นแล้วก็ คง ทำอย่างที่เราคิดเองเออเองไม่ได้อีกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้จุดนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังและอาจจะเป็นประเด็นที่ต้อง ได้หาความรู้ร่วมกันต่อไปนะฮะแล้วก็ บางครั้งถ้ามีข้อมูลมีความรู้มากเนี่ยเราเห็นว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็น ภาระ มากหรือว่าเราจะจัดการภาระใหม่อันนี้ยังไงนะฮะจาก การทำงานก่อสร้างโครงการใหญ่ๆมาก็มีเรื่องที่การประกันภัยก่อสร้างขึ้นมา ซึ่งตอนหลัง ลูกค้าเองก็รู้สึกเป็นเรื่องจำเป็นแต่มันก็มีรายละเอียดที่จะให้ผู้รับเหมาทำมากขึ้นและสุดท้ายก็คือเจ้าของโครงการบอกทำเองดีกว่า เพราะว่ามันก็มองได้รอบคอบกว่าแล้วก็ความต่อเนื่องเมื่อเข้าใช้อาคารต่างๆเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอันนี้คงเป็นเรื่องใหม่นะฮะแต่ว่า เป็นประเด็นที่ในสัญญาร่างสัญญาฉบับนี้เราใส่เข้ามาว่า พูดเรื่องพวกนี้ให้ชัดว่าเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วจะทำยังไงแล้วก็ สัญญาของรัฐเองก็เริ่มผลักเข้ามานะฮะโดยเฉพาะหน่วยงานรัฐวิสาหกิจรัฐอะไรคือมีอะไรเป็นประโยชน์และใส่มาหมด นะฮะว่าให้ทำ PI ทำอะไรต่างๆอันนี้เป็นเรื่องที่เราก็ต้องเริ่มหาความรู้ละว่า คือไม่ใช่ปฏิเสธไม่รับรู้อย่างเดียวไม่ได้แล้วต่อไป สัญญาเนี่ยต้องอ่านทุกตัวหนังสือ นะครับไม่ว่ารัฐหรือเอกชนโดยเฉพาะเอกชนรายเล็กๆน้องๆต่างๆเนี่ย เราก็เห็นว่ามันก็คงมีเคสมาโอ้ยไม่รู้เลย แล้วถึงวันนั้นก็เราจะทำท่าไร้เดียงสาอีกผมก็คิดว่าคง ไม่ได้แล้วเพราะว่า หนึ่งก็คือว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาจ้างเราแพง หรือแพงในทัศนะของเขาว่าจากไอ้ทัศนะที่ว่าค่าออกแบบไม่น่าจะเป็น เรื่องที่เขาต้องจ่ายเยอะอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะพวกนี้ก็ต้องระวังมากขึ้น
ค่ะขออนุญาตนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณคณะทำงานในที่สละเวลาในการร่างสัญญามาตรฐานฉบับนี้นะคะดีใจมากที่ได้เห็นเป็นภาษาไทยเพราะว่าที่ออฟฟิศอะค่ะก็คือ มีการทำงานกับลูกค้าต่างประเทศแล้วก็เจอสัญญา format อย่างเงี้ยมาได้สักพักหนึ่งแล้วอะค่ะหลายปีอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็คือเรื่อง PI สำคัญมากค่ะก็คือเขาจะให้ทำแล้วก็คือบริษัทอะได้ทำ PI ไว้ สัก 4-5 ปีแล้วค่ะก็คือไม่เคยใช้ แต่ตอนนี้ค่ะมันจะมีเคสอยู่เคสหนึ่งที่ ทางลูกค้าเนี่ยค่ะเขาเรียกร้อง เรื่องความรับผิดชอบในการออกแบบของผู้ออกแบบอย่างเช่นสเปคผิดพลาดที่ทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่บริษัทได้ แจ้งเคลมอะค่ะแจ้งเคลมไปกับทางผู้รับประกัน ทีนี้ไม่แน่ด้วยความที่แบบเราไม่รู้กฎหมายเลยเราใช้ การทำกรมธรรม์เนี่ยผ่านเอเจนต์และครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะอยากจะรบกวนปรึกษาค่ะว่าปกติแล้วอะค่ะเวลาในการที่เราส่งเคลมไปจนกระทั่ง ระยะเวลาในการที่บริษัทประกันภัยเขาจะแจ้งอะค่ะว่า อันเนี้ยเคลมได้หรือไม่ได้อะปกติ มันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อะคะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือ ถ้าเกิดว่าเขาใช้ระยะเวลานานมากในการแจ้งเรา ว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาไม่ให้เคลมนะเพราะว่าถือว่า ผู้ออกแบบตั้งใจที่ทำให้เป็นแบบนั้นไม่ใช่เคสที่ประมาทแล้วทางลูกค้าค่ะเขา เรียกร้องว่า อาจจะมีการเรียกร้องความเสียหายเพิ่มเนื่องจากว่าเขา เราใช้ระยะเวลาดำเนินการนานทำให้เขาเสียหายมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะไม่ทราบว่าทาง ทุกท่านมี ความเห็นหรือสิ่งอะไรแนะนำยังไงบ้างคะ
ก็ไม่เห็นในตัวกรมธรรม์นะ ก็พูดยากปกติเนี่ยอย่างที่เมื่อเช้าเล่าให้ฟังเนี่ย เรา ไอ้ Business ที่คุ้มครองเนี่ย มันคุ้มครองไหม อะไรทำนองนี้นะ ผู้เอาประกันภัยเนี่ยคุ้มครองไหม business ที่คุ้มเอาประกันเนี่ยคุ้มครองไหมแล้วมันยังมีอีกหลายตัวนะ สมมติว่าเราทำประกันภัยเนี่ยเป็น annual basis ใช่ไหมปีต่อปีไม่ใช่เป็นโปรเจกต์ใช่ไหม ในประกันภัยไอ้ PII เนี่ยนะ เขามีอีกสองตัวที่ควรจะเข้าใจ คือเขาเรียก nose coverage เหมือนกับจมูก nose coverage กับ tail coverage หาง คือความหมายมันเป็นยังไง สมมติว่าปีต่อปีเนี่ยนะเราทำประกันภัย1ปี เขา คุ้มครองล่วงหน้าให้อีก1ปี นี่ nose coverage แล้ว tail coverage นี่คุ้มครองไปข้างหลังอีก แต่ไม่ปีนะ ปกติ 60 วัน 90 วัน นี่อย่างเงี้ยทำไมถึงจะต้องมี nose coverage เพราะว่าเราทำประกันภัยปีเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นปกติประกันภัยมันก็คุ้มครองปีเดียวอ่ะ แต่ในทางประกันภัยของ ประกันภัยวิชาชีพ ผมออกแบบมา ตั้ง 8 เดือนแล้ว เพิ่งจะมาก่อสร้าง นะเพราะ แล้วก็เกิดเคลม เขาก็เลยบอกว่าไอการกระทำเฉพาะการกระทำนะ ที่เกิดขึ้นก่อนประกันภัยจะมีผลใช้บังคับ ก็คุ้มครอง ทีนี้ไม่รู้ว่ากรณีของคุณเป็นแบบไหนนะ
เอ่อ
ทีนี้เคลมเนี่ยนะ ต้องเกิดขึ้นในช่วงที่ประกันภัยมีอายุอยู่นะ ถ้าเขาเรียกว่า ถ้าไอ้ประกันภัยนี้เขาเรียก claim made กับ claim made and report claim made นี่หมายความว่า ช่วงระยะเวลาเนี่ยเคลมต้องเกิดขึ้น ไม่เหมือนประกันภัย <coughs> งานก่อสร้างนะประกันภัยงานก่อสร้างอุบัติเหตุเกิดปั๊บ ก็เคลมเลย แต่ว่าประกันภัยวิชาชีพเกิดเสียหายแล้ว อาจจะยังไม่มีภาระที่จะต้องแจ้งประกันภัยนะ เพราะว่า ผู้เสียหายยังไม่ได้เคลมเรา พอผู้เสียหายเคลมเราเราก็ report ทีนี้ไม่รู้ว่าของคุณเนี่ยที่บอกว่าเคลม หมายถึงว่าเคลมจากเราไปเคลมประกันภัย หรือว่าผู้เสียหายเคลมคุณ ถ้าผู้เสียหายเคลมคุณ ก็นับจากวันที่ คุณได้รับเคลม คุณก็ไป report ประกันภัย ช่วงระยะเวลา report ประกันภัยเนี่ย ประกันภัยเขาบอกว่าให้ report 14 วัน เว้นแต่ว่า เอ้ยไม่ใช่ ประกันภัยวิชาชีพเขาบอกว่า as soon as practicable ไม่รู้ว่าของคุณเป็นยังไง
ก็คือเรา หลังจากคือของบริษัทเนี่ยเป็นเคลมที่ทางลูกค้าเคลมมา พอเรารู้ปุ๊บว่าเขาเคลมเราก็ report ไปทันทีก็คือมันอยู่ใน เงื่อนไขของเขา
ผมเอาเป็นจังหวะจังหวะได้ไหมจะได้ตอบเป็นขั้นตอน
ได้ค่ะ
ในประกันภัยเนี่ยเขาจะบอกว่าเรา report ที่ไหน บางทีเขาบอกว่า report ไปที่ claim department บางทีไป report ไปที่ head office ในกรมธรรม์จะเขียนไว้ ถ้าเรา report ไปถูกต้องภายในกำหนดระยะเวลา ทีนี้เดี๋ยวคุยกันเรื่องว่าเขา response ยังไง เป็นยังไงครับ report ถูกต้อง
Report ถูกต้องตามขั้นตอนค่ะ
ครับ แล้วเขาก็ไม่ response
คือในช่วงที่เราเคลมไปอะค่ะมันอาจจะ โชคร้ายนิดนึงคือเป็นจังหวะต้นเดือนกุมภาแล้วพอเคลมไปสักพักเจอโควิดอะค่ะแล้วก็ คือมันกว่าจะ feedback กลับไปกลับมามันช้ามากเลยแล้วก็คืออย่างเคสอันเนี้ยค่ะ เรา report ไปตั้งแต่ต้นกุมภานะคะจนณกระทั่งบัดนี้อะค่ะเดือน11เรายังไม่ทราบผลเลยว่าเขาจะให้เราเคลมหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าเมื่อกี้นี้ที่คุณบอกว่า หลังจากเคลมไปแล้วก็มีโต้ตอบไปมาใช่ไหมฮะ มีโต้ตอบ
ใช่ค่ะ
มีโต้ตอบแสดงว่าเขารับเคลมเราแล้ว ใช่ไหมเขาถึงโต้ตอบเรา
ค่ะ
ที่เขาตอบเราเขาตอบว่าไงเขาตอบว่า ไม่ให้ หรือเขาตอบว่าให้โดยมีเงื่อนไขยังไงหรือเปล่าครับ
เขาเป็นการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะค่ะ
อ๋อเขาสอบถามข้อมูลเพิ่มแต่ยังไม่เคยปฏิเสธเลยว่า ไอ้เหตุที่เคลมนี้กรมธรรม์ประกันภัยไม่คุ้มครองยังไม่ปฏิเสธเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยังไม่เคยปฏิเสธ
ยังไม่แล้วเราก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ไหมครับ
ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่
ก็แสดงว่าเคลมตัวนี้ยังไม่ปฏิเสธ เพียงแต่ว่าข้อมูลที่ให้ที่เขาขอเพิ่มเติมเนี่ยคล้ายๆว่าเขายังไม่กระจ่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างกรณีนี้คุณต้องดูเงื่อนไขในกรมธรรม์ประกันภัยให้ดีๆว่า บางกรมธรรม์ประกันภัยเขาบอกว่าแม้แต่ว่าเกิด ภาษาอังกฤษก็เรียกเกิด circumstance ที่จะทำให้เขา มีเสี่ยงภัยมากขึ้น เราก็มีหน้าที่ต้องแจ้ง ถ้าเราไม่แจ้งเขาจะปฏิเสธได้ <laughs> อย่างนี้เขาที่เขาถามมาบางๆเนี่ยเขาอาจจะไปหาจุดตรงนี้ปฏิเสธหรือเปล่า บางทีเนี่ยเขาบอกกรมธรรม์บางฉบับเขาบอกว่าถ้าเราสงสัยว่าเราจะถูกเคลมนะ เราต้องแจ้งให้บริษัทประกันภัยทราบ ถ้าเราเปลี่ยนกรรมการ เราต้องแจ้งให้ทราบ เพราะว่าความเสี่ยงเขาเพิ่มขึ้น ถ้าเราไปบริษัทเราไป amalgamate ไป รวบรวมควบรวมกับบริษัทอื่นต้องแจ้งให้เขาทราบ บริษัทเราถูก ก็ต้องแจ้งให้ทราบด้วย ใช่ไหมทีนี้ไอ้ที่เขาถามมาเยอะๆเนี่ยเขาจะถามหาข้อเท็จจริงที่เขาจะปฏิเสธคุณหรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะฉะนั้น ไปอ่านเงื่อนไขให้ดีอย่าไปตกหลุมเขาอะใช่ไหม ก็บอกไม่มีอะไรไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรก็ ไอ้เงื่อนไขนี่มันเยอะมาก
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะดูแล้วเนี่ย เขารับเคลมแล้ว เขายังไม่ปฏิเสธแต่เขาถามข้อมูลเยอะ ไอ้ถามข้อมูลเยอะผมสงสัยแล้วคุณกำลังหาข้อมูลที่ คุณจะปฏิเสธผมหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะแล้ว
ใช่ไหม
ค่ะแล้ว
มันก็จะทำให้ล่าช้า
ค่ะอย่างปกติอะค่ะ บริษัทที่รับทำประกันภัยอย่างเงี้ยค่ะคือโดยทั่วไปแล้ว คนที่ตัดสินใจว่าจะให้เคลมหรือไม่เคลมมันควรจะต้องอยู่ในประเทศไทยใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างในเคสของบริษัทอะค่ะกลายเป็นว่าคนที่ตัดสินเนี่ยอยู่ที่สิงคโปร์
ผมไม่สนใจเลย กฎหมายบอกว่าอย่างนี้ บริษัทที่จะรับทำประกันภัยในประเทศไทยได้หนึ่งต้องเป็นบริษัทมหาชนสองต้องได้รับอนุญาตในประเทศไทย ไม่นั้นก็ประกอบธุรกิจไม่ได้บริษัทต่างประเทศจะประกอบธุรกิจประกันภัยในประเทศไทยได้ต้องมาขออนุญาตแล้วมีสาขาได้แห่งเดียวในประเทศไทยคุณจะมีสาขาในที่อื่นหลายจังหวัดไม่ได้เลยต้องมีจังหวัดเดียวเพราะฉะนั้น บริษัทประกันภัยกรมธรรม์ประกันภัยทุกฉบับต้องออกโดยบริษัทที่ ได้รับอนุญาตให้ ประกันภัยในประเทศไทยถึงบริษัทสาขาก็ต้องนะคุณจะไปอ้างว่า สิงคโปร์ต้องเป็นคนอนุญาตผมไม่สนใจเท่านั้นละคุณต้องตัดสินใจได้ตรงนี้ที่นี่ นะทีนี้ถ้าบางทีอะ ผมเล่าให้ฟัง มีโปรเจกต์หนึ่งก็ให้ผม ดูประกันภัยผมก็ดูประกันภัยแล้วเอ้ยคุณไม่มีเงื่อนไขไอ้นี่ประกันภัยงานก่อสร้างนะคุณไม่มีเงื่อนไขเรื่อง faulty design ควรจะมีถ้ามีนะมันไม่เสียตังค์เบี้ยเพิ่มด้วย เขาบอกงั้นคุณช่วยจัดการทีได้ไหมผมก็ต่อรองกับโบรกเกอร์ บอกว่าคุณโอ้โหเงื่อนไขนี้ก็ไม่มีคุณเป็นไปได้ยังไงผมกี่โปรเจกต์กี่โปรเจกต์มีทั้งนั้นก็เพิ่มไปอีกเป็น10รายการนะก็ไม่ได้เสียเบี้ยประกันภัยเพิ่มขึ้นโปรเจกต์นั้นบังเอิญ เคลม faulty design owner เขาเคลมมา30กว่าล้านประกันภัยเขาบอกว่า ไม่คุ้มครองผมบอกเอ๊ะ คุณดูให้ดีนะ มีอะไรก็คุยกันได้ ไม่คุ้มครองยืนยันไม่คุ้มครองผมบอกอย่างนี้เจอกันที่ศาล ผมก็ไปฟ้องศาล พอไปฟ้องศาลด้านแรกเขาก็ส่งตัวแทนมานะก็บอกจะคุยยินดีจะคุยบอกว่าคุยเท่าไหร่ก็คุยมาก็บอกแล้วตั้งนานละ นัดที่สองบอก12 ล้าน 5ได้ไหม ผมถามไอ้เจ้าของโครงการได้ไหมเขาบอกโอเคนะขี้เกียจจะ ต้องฟ้องไปอีกนานกว่าจะได้ตังค์เต็ม เม็ดเต็มหน่วยอีกกี่ปีก็ไม่รู้ก็จบที่12 ล้าน 5คนจ่ายตังค์เนี่ยเขาจ่ายยาก เวลาเราจะจ่ายเบี้ยบางทีเราก็จ่ายยาก <laughs> เวลาประกันภัยก็จะจ่ายเขาก็ดูแล้วดูอีกนะอย่างนี้เขาใช้เวลาทีนี้ ถ้ามันใช้เวลามากนะดูแล้วเราเอ้ยถามเรื่องซ้ำๆซากๆเนี่ย คุณจะนั่นละให้ทนายออกโนติสเลย ดีไม่ดีนะพอได้รับโนติสประกันภัยก็บอกถ้าทางมันจะฟ้องจริงด้วย เอาหน้าเซ็นซะอะไรเงี้ย ก็เป็นได้ไอ้ผมก็มีประวัติกับบริษัทประกันภัยเยอะนะว่าแกไม่ค่อยยอมจ่ายอ่ะ ไอ้ลูกความผมไป ก่อสร้างใช่ไหมทำบ้านข้างเคียงเสียหาย เราเรียกประกันภัยมาจ่ายประกันภัยก็ไม่จ่ายก็โอ้เอ๊ไปงั้นนะไอ้ข้างเคียงก็ฟ้อง พอฟ้องมาผมก็ ยื่นคำร้องต่อศาลขอให้เรียกประกันภัยมาเป็นจำเลยร่วม กี่เจ้ากี่ทีกี่ทีเป็นจำเลยร่วมจนกระทั่งฝ่ายกฎหมายบริษัทประกันภัยของผมเป็นเพื่อนกัน พอเขามานะเขาก็ขี้เกียจละเขาขี้เกียจสู้ละ เขาจะคุยก็ฝ่ายตรงข้ามประนีประนอมจ่ายประนีประนอมจ่ายมีวันหนึ่ง เขาบอกเขาขี้เกียจคุยละคนนี้เขาคุยยากอย่างนี้ได้ไหมให้ผม750,000แล้วก็เขาไม่รับผิดชอบแล้ว ผมไปคุยโอ้ยบังเอิญผมคุยได้500,000 <laughs> นี่ก็เป็นนะนี่ก็เล่าไปไม่รู้ว่าที่ถามมาผมตอบหมดหรือยังครับ
ก็กระจ่างระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะรบกวนหลังไมค์
อ๋อหลังไมค์
ขอบคุณ
วันนี้ไม่ได้ตั้งนาฬิกามา
วันอื่นก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะ inbox ผ่านชมรมนักกฎหมายก่อสร้างไป
อะไรนะฮะ
เดี๋ยวอาจจะแอบติดต่อไปทางชมรมนิดนึงอะค่ะแล้วขอคำปรึกษาเพิ่มเติม
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณท่านสำหรับท่านอื่นท่านใดมีประเด็นอะไรจะแชร์เพิ่มเติมไหมครับ
เรื่องความรับผิดว่าไงอ่ะ
โอเคครับถ้า
เชิญ
ครับ
ที่ว่า ตรงสัญญา PII อะครับมันจะมีคอร์สที่บอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยผู้ว่าจ้างกับผู้ออกแบบเนี่ยจะ waive ซึ่งกันและกันจะสละสิทธิ์ซึ่งกันและกันตราบใดที่เรื่องเนี่ยมัน cover โดยประกันภัยถูกไหมครับ ซึ่งอันนี้อยากจะถามว่าจริงๆมันควรจะมีในสัญญานี้ไหมหรือว่าจริงๆมันจะเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดี ในการที่ตกต่างฝ่ายต่างตกลง waive กันถ้าเรื่องที่ความเสียหายมันเกิดครับมันถูก cover โดยประกันภัยแล้ว
ไอ้เนี่ยเราคิดว่าไอ้ฝรั่งมันเขียนไว้ดีแล้วนะ คือเขาบอกว่าอย่างนี้นะ บอกว่าถ้าความเสียหายเนี่ย มันอยู่ภายในวงเงินจำกัดความรับผิดของบริษัทประกันภัย ก็ ผู้ออกแบบไม่ต้องรับผิดชอบแล้ว
ครับ
เว้นแต่ ค่าเสียหายส่วนแรก
ครับ
ไอ้ประกันภัยจะมักจะมีค่าเสียหายส่วนแรก 200,000 บาท 300,000 บาท หรือ 400,000 บาท อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ามันอยู่ในวงเงินจำกัดความรับผิด สมมติประกันภัยไว้ 30 ล้าน เสียหาย 10 ล้าน อยู่ในวงเงินเนี้ยไม่รู้เท่าไหร่ก็ไม่เกิน 30 ล้าน พวกแบบต้องรับผิดชอบแล้ว เว้นแต่ ไอ้เสียหายส่วนแรก 200,000 บาท ไอ้นี่ฝรั่งเขาเขียนไว้อย่างนี้ เราก็เขียนไว้อย่างนี้ แต่ว่าต้องเข้าใจอยู่อย่างนึงว่านี่สัญญาระหว่างผู้ว่าจ้างกับผู้ออกแบบนะ ไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอกนะ มันจำกัดได้เฉพาะนี่นะ ทีนี้บุคคลภายนอกอย่างที่ยกตัวอย่างมาบอกว่าผู้ออกแบบออกแบบบ้านแล้ว 3 ปีให้หลังอ่ะ หลังคามันพัง แล้วไปสำรวจแล้วเพราะออกแบบผิดพลาด คนอยู่อาศัยเนี่ยทั้งบาดเจ็บทั้งทรัพย์สินเสียหายเนี่ย นี่ไม่ มันจำกัดความรับผิดโดย สัญญาไม่ได้ แต่มันจำกัดความรับผิดได้โดยประกันภัย อันนี้ต้องเข้าใจ <laughs> ไม่ใช่บอกว่าทำแล้วมัน เป็นยาครอบจักรวาล ปกป้องไปทั้งหมด มีเมื่อไวๆนี้มี ข่าวเกี่ยวกับ หมอคนหนึ่งจะเกษียณแล้ว ทำประกันวิชาชีพมาโดยตลอด เขาบอกว่าผมเกษียณเนี่ย ไม่รู้ว่าไปรักษาใครยังไงเกิดผิดพลาดอะไรหรือเปล่า ก็จะทำประกันภัยเฉพาะ tail coverage นะ ช่วง ความรับผิดชอบ การกระทำไม่มีแล้ว เพราะเกษียณแล้ว ไอ้เนี่ย ค่าเบี้ยประกันภัยก็แพงหูดับเลยอ่ะ จนกระทั่ง เลิกล้มความคิด ไม่ทำ ไอ้ฝรั่งมันบอกว่า เบี้ยประกันภัยต้อง 300% ของไอ้เบี้ยประกันภัย ผมบอกใครทำก็บ้าละ 300% บริหารความเสี่ยง ก็ไม่ทำใช่ไหมแต่ผมยังไม่เข้าใจนะบอกว่ามันเป็นไปได้ยังไงตั้ง 300% เป็นไปไม่ได้อะใช่ไหม แต่ก็เป็นข่าวแต่เราเวลาศึกษาทำในเรื่องนี้เราก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษอะ บางอย่างมันเกินเวอร์เกินไปก็ไม่ใช่ ก็
ก็วันนี้พอดีก็เวลาก็พอสมควรแล้วนะครับ <laughs> ก็ได้คุยกันไปบางข้อนะครับ เหมือนที่ท่านอาจารย์ศิลป์บอกว่าอาจจะต้องมี session ที่แยกออกมาในส่วนของเนื้อหาในแต่ละข้อนะครับ เพราะว่ามีรายละเอียด มากนะครับ ในวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่าน โดยเฉพาะท่านนายกสมาคมสถาปนิกสยามนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับที่ทำให้เกิดร่างสัญญาฉบับนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์ศิลป์นะครับ พงษ์หาญยุทธที่กรุณานะครับ ชมรมจริงๆแล้วท่านอาจารย์ศิลป์เนี่ยเป็นคนที่ไปเปิดงานสัมมนาครั้งแรกของชมรมเมื่อสักเกือบ2ปีที่แล้วนะครับ ครับ2ปีที่แล้วแล้วนะครับ ก็กรุณาวันนี้ก็กรุณานะครับ ให้โอกาสมาทำตรงจุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ณรงค์นะครับ แล้วก็ทางท่านอาจารย์ชำนาญนะครับ แล้วก็เราก็ทีมกฎชมรมนักกฎหมายก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่มาร่วมเสวนากันในวันนี้นะครับ หวังว่าโอกาสถัดไปนะครับ เราก็คงมีโอกาสได้มานั่งพูดคุยกันนะครับ ครับงั้น วันนี้ก็เวลาก็พอสมควรแล้วนะครับ ก็คงต้องขอปิดการเสวนาในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับ